อันเท่าไหร่สิบสาม
สวัสดีครับ สวัสดีช่วงนี้ก็เข้าจุดปฏิบัติหน้าที่เหมือนเดิมครับ
กล่องใหญ่ก็สิบเก้าบาท
อำนวยความสะดวกให้บุคคลภายนอกที่มาติดต่อ
แต่ก่อนมันอร่อยตอนนี้มันเป็นยังไงแต่ก่อนมันขม
บริษัทสำนักงานต่างๆครับผม
อืม
ใช่ไหมมันมี
แต่ก่อนมันมันข้นข้นหวานหวานมันมันแต่ทุกวัน
มันมีหลายสูตรเปล่า
มันขมขมยังไงไม่รู้อะ
ไม่ได้กินนานเลยเดี๋ยวลองดู ตอนแรกว่าจะเอาดีน่าเพราะดีน่าก็กินบ่อยลองอันนี้ดูไม่ได้กินนาน จนลืมแล้วว่ารสชาติเป็นยังไง สองห้า ห้า
เชิญเลยครับ สวัสดีครับ
รถโกบอ นั่นแหละ
ชั้นสิบครับตึกเล็กนะครับ
ตรงไหน
เดินไปนู่นนะครับ
อ๋อนู่น
ครับผมใช่ครับ ก็จะมีประตูสวิงเกียรมันก็แต่บัตรขึ้นไปเลยครับ
ขอบคุณนะคะ
เคยมาอยู่ใช่ไหม
เคยมานานแล้ว
นะครับ มันมีประวัติอยู่ไง ขอบคุณครับ
ช่วงนี้ลูกค้าก็ เบาบางครับ
สวัสดีครับ สี่ครับ วี เอล
อ๋อค้างเลยทีนี้
ขอบคุณครับ ได้ยัง
เดี๋ยว เอา
<laughs> ชั้นเจ็ดด้านนู้นเลยครับ บัตรประชาชนครับ
มาฝากไว้ด้วยนะฮะ อยู่พารากอน
ขอบคุณมากนะครับแล้วเจอกันครับผมสวัสดีครับ
ถ่ายภาพครับ